สวัสดีครับ ผมตินเกียรติชาติสกุลจาก Automotive and Home Appliance Sales Team ครับ ปัจจุบันหน้าที่ที่รับผิดชอบก็คือดูแลงานขายของลูกค้ากลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ รวมถึง Develop งานใหม่ๆ เพื่อเพิ่มยอดขายครับ ประโยคที่ชอบที่สุดในกฎบัตรก็คือ สนับสนุนความสำเร็จของลูกค้า ด้วยการจัดหาผลิตภัณฑ์และบริการที่ดีที่สุด เหตุผลที่ชอบประโยคนี้ก็เพราะว่า POSCO ได้สอนให้ผมมีแนวคิดในการทำงานที่กว้างมากขึ้น คือนอกจากคำนึงถึงความสำเร็จของบริษัทแล้วเนี่ย เราต้องสนับสนุนความสำเร็จของลูกค้าไปด้วยกันด้วย ถึงจะเป็นความสำเร็จที่แท้จริงและยั่งยืนครับ สุดท้ายนี้ ผมขอส่งต่อให้พี่กาญจนาแผนกบัญชีระยอง เป็นผู้เข้าร่วม Reading and Leading Relay เป็นคนต่อไปครับ
สวัสดีครับ ผมแฟ้มจาก Process Sales Support Team นะครับ หรือว่าคือ Planning ดูแลการวางแผนการผลิต การจัดส่งควบคุมสต็อก Support Sales Support ฝ่ายผลิตนะครับ ให้เป็นไปตามกระบวนการที่มันถูกต้องครับ สร้างสถานที่ทำงานแห่งความสุขและความปลอดภัยเนี่ยคือสิ่งที่ผมเลือก ผมเชื่อว่าสิ่งสำคัญที่ทำให้บริษัทขนาดเท่าๆกันเนี่ยสามารถไปได้ไกลกว่าครับบริษัทคู่แข่งเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือคนนะครับ คนคือ key success ที่สำคัญมาก ดังนั้นเนี่ยการมีสถานที่ทำงานแห่งความสุขและความปลอดภัยเนี่ยจึงเป็นส่วนสำคัญครับต่อพนักงานองค์กร สุดท้ายนี้ก็ส่งต่อให้กับพี่สศิธรทีม Ethnic Team นะครับ ในกิจกรรม Reading and Leading Relay เป็นคนต่อไปครับผม
สวัสดีครับ ผมดารากรพรหมสีมา จากฝ่าย HR and Culture Department ปัจจุบันหน้าที่หลักๆของผมก็คือเสริมสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีให้กับบริษัทและพนักงาน ซึ่งเมื่อมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแล้ว ปัญหาด้านแรงงานก็จะหมดไป ประโยคที่ชอบที่สุดในกฎบัตร ยอมรับเรื่องความแตกต่าง และหาสมดุลระหว่างชีวิตและการทำงาน เพื่อสร้างสถานที่ทำงานแห่งความสุขให้เป็นจริง เหตุผลที่ผมเลือกประโยคนี้ก็เพราะว่าการทำงานนั้นย่อมมีความแตกต่างกันอยู่บ้าง ถ้าเรายอมรับและปรับตัวให้เข้ากับความแตกต่างนี้ และสร้างสมดุลระหว่างชีวิตและการทำงาน จะได้มีความสุขทั้งชีวิตจริงและชีวิตการทำงาน
สุดท้ายนี้ ขอส่งต่อให้คุณกนกวรรณ แช่มช้อย Service Procurement Team เป็นผู้เข้าร่วมกิจกรรม Reading and Leading Relay คนต่อไปครับ ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ จันยานวลจันทร์จาก Culture and Training Team นะคะ หน้าที่ที่รับผิดชอบก็คือดูแลในส่วนของการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีระหว่างพนักงานกับบริษัท และระหว่างบริษัทกับสังคมค่ะ ประโยคที่ชอบที่สุดในกฎบัตรนะคะก็คือ มีส่วนร่วมในกิจกรรมการกุศลอย่างแข็งขัน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความมุ่งมั่นที่จะแบ่งปันกับชุมชนและสังคม เหตุผลที่ชอบประโยคนี้นะคะ ก็คือบริษัทจะต้องเติบโตไปพร้อมกันกับชุมชนและสังคม เพราะฉะนั้นบริษัทซึ่งเป็นสมาชิกของชุมชน จะต้องเต็มที่และเต็มใจที่จะเข้าร่วมกิจกรรมของชุมชนและสังคมค่ะ สุดท้ายนี้ขอส่งต่อให้มิสเตอร์ซังบอมลี แผนก Sales Management Process Upgrade Team เป็นผู้เข้าร่วม Reading and Leading Relay คนต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ